บ่ทุงนั่งจะคู่อยู่ห้อง อันนี้คอนโดในอดีต นี่เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่เจเราตกแต่งแบบ ใส่ดอกไม้โอ้ยสวยงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวตอนสาวมาสักแขกกับซีรีวิวให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ยุ่งก็หลายหลายพี่น้องบ่ นี่เราซื้อของมาตกแต่งก็งามงามพี่น้อง เดี๋ยวมาเอิญสาวมาสักแขกให้เบิ่งว่าสวยงามสำไรเนาะ งามไรพี่น้องผู้ใดกะแบบลูกค้ามากกะถ่ายรูปกัน เพราะว่าเขาจะมักวิววิวกะงามหลายเนาะ สวัสดีพี่น้องมาพอกับสองสาวแพรปากเสกคือเก่าเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศกับฝนตกลิ้นเบิ่งลมของเฮาก็โอ้โห สุดยอดเลยเนาะพี่น้อง กลางสามสี่คนก็ได้เพิ่นเนาะ <laughs> ขันลมเพิ่น ช่วงนี้ฝนตกพายุขาวตกคู่มือคือมือพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยก็ตกคือกันเนาะ พอมาบ้านก็ตกมันเหมือมันคืนคือกัน ข้าวก็บ่ได้เกี่ยวแม่ว่าเกี่ยวก็บ่มีหม่องตากข้าวก็ไก่สุกหมดแหละเนาะ บัดตอนดำหน้าหน้าบัดดำแห้งแล้งเนาะบัดพ่อสิเกี่ยวข้าวแล้วก็ ฝนตกเอาอยู่ว่าซะ นี่พี่น้องตอนนี้ ถนนก็โล่งแน่เนาะเพราะว่ารถ แมคโครเขาเจ้า มาอันนี้ทางไหน ไป ตอนนี้ กำลังไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง <laughs> ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน หยานมือ มันถนนหนทางนี่พี่น้อง สักแค่กับยานมื่น เมื่อวานฝนตกจะเสร็จแล้วเนาะสักแค่ยางพี่น้องเอ้ยเกือบหมื่นยังวะ ดีแต่จังอันนี้ท่านเนาะ จังโตท่าน เจ็บหมดแอว เดี๋ยวเดี๋ยวสักแค่จะให้เบิ่งหล่มกันเลยเนาะพี่น้อง <laughs> หล่ม <laughs> พอดีบ่เห็นโตบ่ถุง หล่มใหญ่อีหลี สักแค่กับเขาไปในหล่มก่อน บ่สบายปานใดพี่น้องตื่นขึ้นมาก็เจ็บคอแหงคอ ปวดต้นปวดโตเนาะ เพราะว่าฝนตกคู่มื้อแล้วก็ย่าง พาฝนแน่ค่ะพี่นะพี่น้อง ก็เลย บ่สบายนะ ก็เลยคิดอยากกินก๋วยเตี๋ยว ฮ้อนๆ อ้าววันนี้วันยังเข้าคุกปิด ฮะ โอ๊ย วันนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง วันที่สิบแปดเนาะ วันอาทิตย์วันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าก็ไปหาหมออีกแล้วพี่น้อง อุ้ยตา จะไม่เอาเงินมาจะใช้แท้ๆเนาะ เหตุงานกับวันหนึ่งสามร้อยไปหาหมอเดือนหนึ่งสองเทื่อแหละพี่น้องเดือนนี้ผู้ที่สองเทื่อ บางวันที่หากับไปหาละเทื่อหนึ่งเนาะ นี่ก็วันที่สิบเก้ากับไปพี่น้องวันที่สิบเก้าก็ ไปอีกรอบ ยังขี้หลายนาทีจังสิกะเสียบ่หลายแค่นี้ติเนาะ ขอยานไปอีกก็บ่ได้กับพันกลัวพันกลัว บางไปวันที่หากะ เมิดพัน พันเท่าไดก่อนนะเฮ้ย พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทถ้าเบิ่งวันที่สิบเก้านะพี่น้องสักแค่ก็สิได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคือกัน สักแค่หลุนว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่ก็จน <laughs> พี่น้องก็อาจจะอยากรู้กันนะพี่น้อง โอเคตอนนี้มาหาร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว เดี๋ยวตอนนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะพี่น้อง มามาจ้าพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำกันเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะ สักแค่ก็บ่ได้ใส่มะระไปพี่น้อง นะ จนบ่มีน้ำเนาะเส้นอืดเลยพี่น้อง มามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ จวดจวด เดี๋ยวมาเบิ่งตอนกินกันเลยนะพี่น้องมามาพี่น้องคนเนาะเต็มถ้วยพี่น้อง เบิ่งสักแค่สิกินหมดอยู่บ่นะพี่
บอก
อืม อืมส่งชม ส่งชมเหมือนกัน ส่งกระโปรงวะ โตจำหม่ำอยู่เนาะ จะได้ อืม
แล้วเก็บในรถ
สังเกตมือสักแค่บวมมาเป็นหนังมือง่ายง่าย
แม่มาผมบอก ผมเราก็กันโทษหาขนาดนี้ เรื่องราวของทาง ประมาณ อีกสิบนาทีหรอกโทษหา เกี่ยวกับเรื่องตรง แล้ว เกี่ยวกับ
น้องเนี่ยพอก็มีก็อุ่น ต้นโตสักแค่บวมได้เลยพี่น้อง
มือกับเรื่องต้องใช้มาที่เขาคิดเยอะเหมือนกัน
แข้งแห้งบวมนะพี่น้องแข้งแห้งแบบง่ายบาทุ่มแห้งมากตัว
เราเห็นเยอะเราเนี่ย
แค่กินกับบ่เรือเนาะพี่น้อง ว้าว กินจนหมดเลยจนบ่เหลือคอหนึ่งกับบ่เหลือเนาะมันนี่หิวแห้งพี่น้องหิวหิว
ตัว
หวานหวาน
ว่า
อยู่บนเก่าหนักที่เรา หวาน
แล้วทำอะไรไปน้อย
นะ
อันนี้ไม่กี่
อ๋อ
อ๋อที่บ้านเขา
น้อยก็น้อยก็นี่แต่ว่าเป็นกว่า ตำรวจเก่งแต่ว่าเป็นกว่า
ไอ้
โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศก็สิมืดจะสิแหละมืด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 เว้นเนาะ
อันนั้นคือว่าไอ้ ต้นเออแล้วมัน
ไม่เป็น
เฮ้ย
อ๋อแทบเพิง
เออ
คือสิทั่วประเทศแหละพี่น้อง
สั้นๆไง
โอสามได้ถึงอ่ะ
พี่น้องน้ำท่วม ฝนตกมันมือมัดคืนหลายวันติดต่อกันพี่น้องน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว ฮะ ไปยัง <laughs> พี่ป้าบ่อนอีกนะ อืมคันอยู่บ้านเฮาจับป่าได้ไหน เออ เดี๋ยวตอนนี้ไก่เสียหอดคอนโดแล้วพี่น้อง นี่เนาะเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ตอนหันได้ยินแต่เสียงเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็เทปูนเนาะแต่บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งจักเถื่อ นี่ฉันหนทางกับแป้นนะพี่น้อง
ม้าแดง
โอ้แม่มันน่ะ
เมียนครับ
เหลือสะ <coughs> มึงตายมึงตายเหรอ กินเป็ดหน่อยพี่น้องเอ้ย มาแต่ไหนกินเป็ด
เป็ด
นี่พี่น้องคอนคอนโด
เป็ดตัวใหญ่จ้ะดิ
ห้าขวบเป็นตัวอย่าง
ไม่พายอยู่ไว้เนาะไรเหรอ คุณน่าใส่โอ้ย เป็ด
นี่มาตัวนี้อันตราย
เป็ดเพิ่นตายพี่น้องพุ่นน่ะม้ามึงเนึงกินใส่เฮือสะสาย แต่อีตนเนาะ
เบิร์ดจักตัวเนี่ย
โอ้ พนาม้าได้อย่างหันระว่างนะหันเดหาไปนั่งเฝ้าอย่างหันอยู่นะ
โมเมนต์ตานผุนมันออกแบบ
บ่พนพนพนเดนัง
แล้วตัวนี้มันบ่เป็นหยังอีตานี่
เออ
นี่พี่น้องคอนโดคอนโด
จะอยู่ไส
คอนโดมาหอดก็เห็นเป็ดตายว่าพ่อใหญ่แขกคือบ่ฝ่าวแน่
โอ้พระเทียนของเป็นคนธรรมดา เอา ฟ้าการเป็ดยังมูหู
เอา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 ระวัง นี่คอนโดพี่น้องไปวันนี้ก็จะข่าวไปนอนต่อกินข้าวอิ่มเลยพี่น้อง เดี๋ยวสักแค่สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนะค่ะน้องเนาะ ที่เจเราเฮ็ดดอกใหม่เมื่อคืนนี่งามงามหลายพี่น้อง แล้วซื้อของมาตกแต่งร้านแหละพี่น้อง เริ่มซื้อมาตกแต่งคู่มือคู่มือเนาะ นี่อันนี้สิเป็นจักรยานพี่น้อง น่ารักน่ารักจักรยานเนาะ แล้วก็มีแบบ คล้ายๆเขาเจ้า จับอิหยังหันนะพี่น้องเป็นตะข่ายเป็นอันนี้เนาะสแขกก็เลยเห็นยุงหลายๆสแขกก็ไปตบยุงพี่น้อง <laughs> นี่งามบ่พี่น้องงามบ่ สวยงามหลายเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวสแขกให้เบิ่งสาโอ้ยดูดน้ำออกมึงนึงนี่ก็มีอีกแล้วพี่น้องเห็นเนาะ เซ่ เซ่ ไอเดือนเอ้ยมาเต็มเลยไอเดือน เซ่ น่ะนะมาดำหันยิงนะมาดำนะ มามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กับระวังพี่น้องเอ้ย บางหนึ่งเพิ่นกัดเนาะ คุณนะพี่น้องน้ำเต็มเลยเนาะ น้ำลายคักหลาย น้ำลายอีหลี หมองสะพาน งามบ่พี่น้องงามบ่งามกับคอมเมนต์มาบอกสักแค่ในเด้อ งามหลาย ฝนตกก็สิแห้งหญ้างามพี่น้องหญ้าก็ สวยงามอีหลี โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอน เจเพิ่นประกอบเพชรดอกไม้เลยเนาะเมื่อคืนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้สักแค่ก็ขอจบคลิปถ้าไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแค่เด้อฝากกดติดตามนำเนาะพี่น้อง ที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคปากเซกอะ บ่ค่อยได้ลงคลิปกะ อย่าอันนี้กันเนาะพี่น้อง จะได้กะยังอยู่น้ำกันอยู่เนาะ สักแค่กะคิดฮอด เอฟ ซี สู้หูสู้คนคือเก่า ว่าทุ่งนางจะคู่อยู่ห้อง อันนี้คอนโดในอดีต ปัจจุบัน